สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้นะจ๊ะป้าโยจะพาท่านผู้ชมเนาะมาพบกับสูตรคำนวณแนวทางนะจ๊ะของคนเมืองตากเนาะท่านผู้ชมซึ่งวันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะจ๊ะ เอฟ ซี ก็ถามหากันหลายเนาะจ๊ะสำหรับสูตรคำนวณแนวทางของคนเมืองตากเนาะวันนี้คนเมืองตากเนาะจ๊ะจะพาท่านผู้ชมข้ามโขงเนาะ ข้ามโขงลอลิงจ้ะท่านผู้ชมวันนี้ลอลิงนะคะท่านผู้ชมก็คือข้ามโขงไปเที่ยวเพื่อนบ้านกับสูตรคำนวณของคนเมืองตากเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะท่านผู้ชมก็คนเมืองตากก็เข้าไปที่ห้าสองสองห้าเนาะ ซึ่งเข้าไปในตัววงเนาะจ้ะท่านผู้ชมก็มี เอฟ ซี เนาะจ้ะถามหาไลน์เนาะจ้ะวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับสูตรคำนวณแนวทางของคนเมืองตากกันเนาะจ้ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะลุงไก่
สวัสดีครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับเพจคนเมืองตากเฟซคนเมืองตากนะครับเนาะแอปแดงลุงไก่ Channel นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีนัดอีกแล้วนะครับวันนี้มีนัดอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ข้ามโขงครับกินตามลาวเนาะ
ค่ะ
ก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามลุงไก่ คนเมืองตากครับติดตามคนเมืองตากติดตาม ป้าโยพารวยนะครับ แม่ตุ๊คนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็ ที่ผ่านมาเนาะก็แตกไปเข้าไปนะครับเนาะ ก็ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะก็แตกไปที่ตัววงนะครับ ตัวหลักเด่นรุ่นวิ่งเนาะ
ค่ะ
ก็มาหมดนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูวันนี้ว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
ค่ะ
แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ
ก็ เข้ามั่งหลุดมั่งก็ปะปนกันไปนะครับเนาะจะให้เข้าตลอดก็
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็จะมีชุดวินทั้งหมด หกตัวเหมือนเดิมเนาะสูตรของลุงไก่
ครับหกตัวเหมือนเดิมครับลุงไก่จะเน้นนะครับคนเมืองตากนะครับ
ค่ะ
<coughs> จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ
ไม่เน้นตัวเจาะเนาะแต่
ค่ะ
มาสำหรับตัวเจาะครับลุงไก่ก็ เจาะให้จับให้นะครับสามตัวลุงไก่จับให้สองหางนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับให้เนาะก็ ไปจับใหม่นะครับภายในชุดวินที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับหกตัวครับอยากถูกสองตัว
ค่ะ ค่ะ
สามตัวสี่ตัวนะครับอยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ ค่ะ บางครั้งก็มาสี่ตัวนะคะในชุดวิน
ครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับตัวหลักเด่นรุ่นวิ่งเนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มาบางครั้งก็มาตัวหลักบางครั้งก็จะมาตัวรองเนาะ
ค่ะ
ไม่มาตัวไหนก็ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พลาดน้อยนะครับ
ค่ะ
ชุดวินนี้ก็พลาดน้อยนะครับสำหรับตัวเจาะลุงไก่ ก็เจาะให้จับให้เนาะเอฟ
ค่ะ
ซี ท่านใดไม่ชอบก็ไปจับใหม่นะครับ
ค่ะลุงไก่จะจับให้ทั้งหมดหกคู่เนาะที่ว่าคัดออกมาจากชุดวินแต่ชุดวินไม่ได้ทิ้งนะคะลุงไก่คัดตัวชอบออกมา
ครับ ครับ อ่ะวันนี้หรือลาวพัฒนาเนาะสั้นๆลาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับวันนี้วันที่สองมิถุนาหกแปดนะครับ
ค่ะ
ชุดวินครับลุงไก่เน้นที่ชุดวินนะครับชุดวินลุงไก่ให้ไว้หกตัวเนาะ ห้าสองเจ็ดแปดเก้าสามนะครับตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันไม่เดียวตัวเดียวแข็งแข็งครับเด่นสองรูดสองวิ่งสองรองเก้าด้วยครับเด้อรองเก้า
ค่ะ ค่ะ
สามตัวลุงไก่จับให้สองหางหางแรกจะเป็น ห้าสองเจ็ด ห้าสองห้าเจ็ดสองเจ็ดนะครับหางที่สองเนาะแปดเก้าสามนะครับแปดเก้าแปดสามเก้าสามนะครับ
ค่ะ
ที่ลุงไก่วงกลมไว้ลุงไก่ไม่ได้เน้นเนาะแต่ลุงไก่ชอบชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ได้วงก็ชอบครับแต่ชอบน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะที่ไม่ได้วงก็เป็นตัวรองไปเนาะ
ครับ ที่วงนี้ชอบมาก
ค่ะค่ะ
ชอบเยอะเนาะอันนี้น้อยนะครับน้อย
<laughs> ค่ะ
มีสิทธิ์มาทั้ง อชอบมากแล้วก็ชอบน้อยนะครับ
ค่ะ
บางทีตัวนี้อาจจะมาที่ชอบน้อยอาจจะมาที่ชอบมาก
ค่ะ
อาจจะไม่มาก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็เด่น
อ่าแคปไปครับเด้อแคปไป
เด่นวิ่งรูดนะคะตัวเด่นตัวเดียวฟันเม็ดเดียวสองค่ะแล้วก็รองเก้านะคะท่านผู้ชม อ่า
มีสิทธิ์มาทั้งหลักแล้วก็รองนะครับ
ค่ะอ่าแคปหน้าจอกันไว้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ
แนวทางนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่มาตลอดเนาะสุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสุดไหนอาจารย์ท่านใด
ค่ะ
ไม่มีนะครับก็ต้องมีผิดมีพลาดมีหลุดมี กันบ้างนะครับเนาะ
ค่ะ
นางลุงไก่ก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะ
ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะ
ครับ ชอบแบบไหนก็เอาครับชอบชุดวินจัดชุดวินชอบชุดเจาะจับชุดเจาะชอบตัวลูดวิ่งก็ จัดครับ ชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับขอจบที่นี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ